สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้เราพูดถึงในคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับทางอาร์เซนอลครับที่จบลงไปแบ่งแต้มนะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแมนยูนำก่อนจากฟรีคิกของบรูโน่ แฟร์นันด์สแล้วก็อาร์เซนอลมาตีเสมอได้จากดิแคนไรส์นะครับ แล้วก็จบด้วยแค่นี้เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่คือผลการแข่งขันที่มันเข้าทางหงแดงแบบเต็มๆนะครับ ก็ตามที่ผมจั่วหัวเอาไว้เลยนะฮะทุกอย่างเป็นใจให้หง ผีแดงยอดเยี่ยมในเรื่องของฟอร์มการเล่นและอาร์เซนอลทำแต้มหล่นอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในประเด็นนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel นะครับเพราะว่าที่นี่การ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ว่ากันถึงคู่ของผีเจอกับปืนนะครับก่อนเกมเนี่ยผมมีการอัดคลิปนะครับในช่องทางของอีกา Channel นะฮะเป็นคอนเทนต์ประจำ เป็นคลิปแบบก่อนเกมจับประเด็นฟันธงวิเคราะห์อะไรแบบนี้นะฮะทั้งคู่คืนวันเสาร์และคู่คืนวันอาทิตย์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพอผมปล่อยคลิป แมนยูเจอกับอาร์เซนอลไปเนี่ย แล้วก็พาดหัวเอาไว้ว่าผีจะช่วยหง ปืนบังคับชนะนะครับก็มี บางคอมเมนต์บอกว่าโอ้อย่าไปหวังอะไรกับแมนยูเลย น่าจะโดนคาบ้าน อาร์เซนอลน่าจะทำได้นะครับเพราะว่าเพิ่งโชว์ฝีเท้าโชว์ความร้อนแรงในแง่ของการทำประตูในเกม ยุโรปถ้วยใหญ่นะครับซัดไปเจ็ดเม็ดเป็นการขู่แมนยู น่าจะเสร็จน่าจะโดน ไม่น่ามีผลอะไรกับทางลิเวอร์พูลหรอกเพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็ทำตามสเต็ปของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ชนะชนะชนะทุกเกมอะไรแบบนี้ แต่ผมเองก็ไม่ได้มองว่าเฮ้ยมันจะเป็นเกมที่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลนะ คือหนึ่งเลยคือการออกมาเยือน นะครับมันยากเสมอสองเลยคือการที่คุณกดดัน เพราะว่าก่อนหน้าหงแดงชนะก่อนถูกต้องไหมครับพอชนะปุ๊บเนี่ย มันคือการโยนความกดดันให้กับอาร์เตต้าแล้วก็ลูกทีมแบบเต็มๆคือมันพลาดไม่ได้มันต้องชนะสถานเดียวและต่อมาคือแมนยูเองก็มีศักดิ์ศรีมากพอในการที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีแม้ว่ามันจะเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวัง สำหรับแฟนผีก็ตามที ตอนแรกเนี่ยมีการกังวลกันครับว่า เออสภาพทีมของแมนยูของรูเบนอัมริมเนี่ยมันหนักขึ้นเรื่อยๆนะคือมีตัวเจ็บเยอะ ใครจะไปคิดล่ะครับเล่นไปเล่นมาจนถึงเกมก่อนหน้าที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ย ผู้เล่นระดับ senior ของแมนยูจะเหลือเพียงสิบเอ็ดคนบวกกับอีกหนึ่งบนม้านั่งสำรองนอกนั้นเป็นเด็กเยาวชนหมดเลย เอาง่ายๆภาพที่แฟนผีไม่ได้คิดว่าจะเห็นดันเห็นครับอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟ นะครับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้าย ได้ลงเล่นแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ แล้วเล่นไปเล่นมาอ่าโยโร เจ็บอีก ก็ต้องใช้ดาวรุ่งอย่างเฮเดนเฮเวนอ้าว มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วเฮเวนดันเล่นได้ดีด้วย คือมันเป็นภาพที่แบบ แฟนผีเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าโอ้โหสภาพทีมกูจะขนาดนี้เว้ย แล้วอูกาเต้ก็ไม่ได้ถูกใช้งานในตัวจริงนะครับก็เป็น ทางกาซิมิโร่เล่นกับทางบรูโน่แฟร์นันส์ตำแหน่งคู่กลางแต่ข้างหน้าก็มีกานาโชกับคริสเตียนอีริกเซนนะครับแล้วเป็นเซิร์กเซ่ คือสภาพทีมไม่สมประกอบเราต้องเจอกับทางอาร์เซนอลที่มาแบบเต็ม steam อาจจะไม่มีตัวรุกครับแต่ว่าคุณภาพตัวนักเตะที่เหลือเนี่ยก็ยังดีแล้วก็มีภาษีดีพอในการที่จะเป็นผู้ชนะนะครับร้านภูกูรู commentator มองว่าเอ้ย อาร์เซนอลน่าจะทำได้ นะครับน่าจะตาม ลิเวอร์พูลไปเรื่อยๆ ผลปรากฏว่า นี่คือเกมที่ผมมองว่าแมนยูเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเกมที่ แมนยูเนี่ยตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนั้นคือปล่อยให้อาร์เซนอลลำเลียงบุกเข้าใส่ รูปเกมทรงการเล่นคล้ายๆกับสองทีมที่เจอกันในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพ นะครับ คือในเกมรับเนี่ย ในแดนหลังเนี่ย แน่น ยืนแบบอัดแน่นในแดนของตัวเองแล้วก็มีทางกาซิมิโร่คอยปักหลัก อยู่ข้างหน้าสามเซนเตอร์ แล้วเป็นฟุตบอลที่มันเข้าทางมากนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยพยายามที่จะจู่โจมตรงกลางแต่กาซิมิโร่เองนะครับก็ใช้ประสบการณ์ใช้ความเขี้ยว ใช้ความโชกโชน ในประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยช่วยเหลือ แนวรับของแมนยูได้ดีมากๆดักสกัดสกัดบอลอ่านเกมยืนปักหลักดักสกัด ลูกอันตรายของอาร์เซนอลได้แทบจะทุกจังหวะ มันก็เลยทำให้เกมของอาร์เซนอลในภาพรวมเนี่ยคือเจาะแทบลำบาก พาบอลไปอยู่ในจุดที่สำคัญเนี่ยค่อนข้างยากมากนะครับเพราะว่าแนวรับยืนกำลังได้แน่นมากรักษาพื้นที่รักษาช่องไฟกันได้ดีมากแล้วก็มีทางกาซิเมโร่เป็นอีกหนึ่งตัวพิเศษเป็นกองกลางตัวรับขนาดแท้แล้วทำให้เกมรับของแมนยูแทบจะไม่พลาด ไม่หนำซ้ำได้ประตูขึ้นนำก่อนจากฟรีคิกลูกนั้นนะครับที่มันคมเด็ดขาด จากทางบรูโน่ แฟร์นันด์ส แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าแมนยูไม่สามารถ รักษาสกอร์ตรงนั้นแล้วก็มาโดนตีเสมอจากอาร์เซนอลเพียงแต่ว่านี่คือปัญหาของอาร์เซนอล ที่ในเวลาที่พวกเขาเนี่ยได้ตีเสมอแล้วแต่ไม่มีพลังมากพอในการที่จะบวกเพิ่มเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ หรือยิงได้มากกว่าแมนยูเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะหลังจากสิ้นเสียงนกหวีด เพราะว่าอะไรเกมรุกของคุณ ทื่อมาก พอมาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ยืนหลังดีๆแพ็กกันแน่นๆไม่ได้เปิดช่องไฟไม่ได้เปิดช่องทางได้เหมือนกับที่คุณเจอกับ พี เอส วี Eindhoven วันนั้นคุณล่อไปเจ็ดเม็ดแต่วันนี้คุณไม่มีโอกาสยิงมากกว่าสองเลย มันเป็นเรื่องจริงที่คุณต้องยอมรับว่าการไม่ซื้อกองหน้าตัวเป้า ที่ดีพอที่ไว้ใจได้มากพอ มันค่อยๆทำลายคุณทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละเกม นี่คือการเสมอเยอะมากนะครับ เสมอไปสิบในซีซั่นนี้เปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลคู่แข่งของคุณคนละเรื่องเลย คุณเสมอเยอะเกินไปครับคุณทำแต้มหล่นเยอะเกินไปมาก เพราะว่าในเวลาที่คุณเจอกับคู่ต่อสู้ที่มันเคี่ยวแล้วเล่นเกมรับดีๆเนี่ยคุณมักจะป้อแป้ แล้วก็ขาดความเฉียบคมในแดนหน้า มันไม่แปลกเลยครับที่ หลังเกมเนี่ยผู้สื่อข่าวจะยื่นไมค์ถามทางด้านของ มิเคลอาร์เตต้าก่อนที่จะจากลากันเขาบอกว่าคุณเสียใจไหมกับการที่คุณไม่ยอมซื้อกองหน้าตัวเป้าแบบโป้งปิดบัญชี อาร์เตต้าบอกว่า ไม่อยากตอบเรื่องนี้นะครับ เสร็จปุ๊บไม่เป็นไรคำถามต่อมา ผลเสมอครั้งนี้ คุณยังจะคาดหวังถึงการเป็นแชมป์อยู่หรือไม่เพราะว่าช่องว่างมันอยู่ที่สิบห้าแต้ม อาร์เตต้าไม่ตอบ เดินหนีเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากตอบ อาจจะรู้ถึงคำตอบแล้วแต่ไม่ขอพูดดีกว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาพูดอะไรแบบนี้ แต่ถึงแม้ว่าอาร์เตต้าจะไม่พูด และเดินหนีแต่ในใจของแฟนปืน ทำใจกันแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรการเสมอครั้งนี้ถือว่าเสียหายมากๆคุณมีหน้าที่อย่างเดียวครับคือชนะชนะชนะแล้วรอวันที่ลิเวอร์พูล พลาดกันเอง ไม่รู้จะเป็นแมตช์ไหนนะครับแต่คุณต้องทำมันให้ดีที่สุด ผลลัพธ์ต้องมาให้มากที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่า มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เกมนี้ทีมของอาร์เตต้า ครองบอลได้มากกว่าเยอะกว่าสร้างโอกาสในการลุ้นประตูได้มากกว่า แมนยูแต่ไม่มีใครปฏิเสธได้เลยว่าทีมที่สมควรและเหมาะสมกับการเป็นผู้ชนะ ในเกมนัดนี้มากกว่าก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนปืนเองก็โล่งใจเบาใจนะกับการที่ได้หนึ่งคะแนนออกจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด เพราะ ความเหนียวหนึบ ของดาวิดรายา ที่ โคตร super save สามดอกเห็นเห็นที่มันต้องเป็นประตูของทางแมนยูแต่ดาวิดรายาช่วยชีวิตให้ทีมได้อย่างน้อยๆหนึ่งแต้ม เกือบไปเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่านี่คือเกมที่มันเข้าทางแมนยู เล่นรับแน่นๆแล้วโต้สวยๆแล้วมันเป็นแบบนี้หลายๆครั้งจนทำให้ผมนึกถึงเอ้ย เกมนี้ หมากของรูเบน อโมริมทำได้ดีมากๆหมากตีหัวเข้าบ้าน เล่นเกมรับแน่นๆแล้วชิงจังหวะฉับพลัน แล้วเล่นเกมโต้กลับเร็วนี่เป็นหมากที่รูเบน อโมริมมักจะทำได้ดีในเวลาที่เจอกับเกมใหญ่ๆแต่นั่นแหละแฟนผีต้องการมากกว่านั้นนะครับแต่อย่างน้อยๆ เขาเองก็แสดงเห็นถึงเอ้ยแมนยูก็ไม่ได้กลัวนะ ก็ยังมีดีเหมือนกันนะในการที่จะเอาแต้มนะครับแมนยูยอดเยี่ยมครับทำได้ตามสเต็ปที่แฟนบอลต้องการเหลือแต่เพียงการจบสกอร์ที่ยังต้องไปแก้ไขกันหนักหน่วงเลยเพราะว่าการจบสกอร์นั้นยิงทิ้งยิงขว้างมากเกินไปแล้วมันไม่ใช่แค่เกมนี้เกมเดียว นะครับมันเป็นหลายเกมมันก็ไม่แปลกครับที่ ประตูได้ของแมนยูต่ำมากมันเป็นอีกหนึ่งการบ้านที่โรเบน อโมริมต้องแก้ไขด่วนเลยนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้คุณจะเอายังไงคุณจะรั้งตัวรัสมุส ฮอยลุนต่อไหมคุณจะเก็บโจโจเซิร์กเซ่ในบทบาทไหนจะซื้อใครยังไงมันต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วนในซัมเมอร์นี้ส่วนอาร์เซนอล นะครับ ก็คงจะต้องทำใจ นับถอยหลังว่า อาร์เซนอลไม่ดีพอสำหรับการที่จะเป็นแชมเปี้ยนออฟ england ในเวลานี้ เพราะตอนนี้นะครับ ตามหลังลิเวอร์พูลสิบห้าคะแนน ถือเป็นช่องว่างที่ห่างนะครับ แม้ว่าจะมีเกมอยู่ในมืออีกหนึ่งเกม แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับ อาทิตย์หน้า สองเกมหน้าอาร์เซนอลจะชนะรวดไหมล่ะ นะครับในการเจอกับเชลซีแล้วก็เจอกับทางเจ้าสัวน้อยฟูลแลม ตอนนี้แชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ยี่สิบของลิเวอร์พูลกำลังจะเป็นจริงแล้วนะครับเพราะว่าหงแดงอีกเก้านัดที่เหลือขออีกสิบหกคะแนน เพื่อแต้มขาด หรือน้อยกว่านั้นถ้าหากว่าอาร์เซนอล ไม่สามารถชนะเชลซีได้ในวันอาทิตย์ที่สิบหกมีนาคมนี้ หรือถ้าอาร์เซนอลดันแพ้ทั้งเชลซีทั้งฟูแล่ม นั่นหมายความว่านับจากนั้นในโปรแกรมที่เหลือ เจ็ดสิบเก้า แต้มคือสูงสุดที่อาร์เซนอลจะทำได้ และก็นั่นหมายความว่า ลิเวอร์พูลเองก็ผ่อนคลาย ชนะเอเวอร์ตันชนะฟูแล่มชนะเวสต์แฮมก็แทบจะแบเบอร์ในการเป็นแชมป์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอเลสเตอร์ก็ได้ในวันนั้นก็จะแต้มขาดทันที นะครับ แล้วโปรแกรมที่เหลือ ก็จะเป็นโปรแกรมที่แบบ ชิลๆไม่มีปัญหาอะไรใดๆเพราะว่าลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ไปแล้ว แล้วการปรบมือ Guard of Honor อาจจะเกิดขึ้นในนัดที่ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลก็เป็นได้ นะครับตอนนี้นับถอยหลังอย่างเดียวเพราะว่า อาร์เซนอลคุณพลาดกันเองนะครับ อ่ะโอเคนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel นะครับเพราะว่าที่นี่การ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ